มาพี่น้อง นี่เลย หัวใหญ่เลยนะ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อนี่ พูนดินขึ้นซื่อ หัวหนึ่ง กะดินมันก็บ่แน่นนะพี่น้อง ก็เลยบ่เอาหยังมาขุด ดึงเอา เห็นเขาจะปลูกใส่กระถาง ใส่ถุงปุ๋ย อันนี้เราปลูกลงดินเลย แล้วดึงขึ้นเบิดเหง้า นี่เลย ในบางส่วนนั่น บางต้นก็ยังบ่ใหญ่ เพราะว่าเราปลูกทีหลัง ก็คือตัดยอดมาปลูกเรื่อยๆ กะว่าสิเฮ็ดพันธุ์ เฮ็ดพันธุ์ไว้ไปปลูก จบเจือว่าซั่นว่า เฮ็ดหม่องเพาะพันธุ์เพิ่นนำนะ ให้เพิ่นขยาย ตัดยอด ตัดยอดมาเสียบต่อ เสียบต่อ ก็เลยคนละรุ่น บางต้นก็ยังบ่เป็นหมาก ยังบ่ออกหัว เพราะว่าปลูกหลัง ปลูกหลังกัน ก็คือตัดยอดมาเสียบไปเรื่อย จริงอยู่นะ ขึ้นได้เลยเนี่ย เห็นปะ หมดเนาะ ก็บ่แน่น นี่ ก็ 3 เดือนแล้วพี่น้อง ก็เลยขุด ย้านเพิ่นเป็นขี้เหล้า ซุมนี้ปลูกก่อน นี่ต้นนี้ ต้นนี้เพิ่งปลูก ก็บ่อยากไปขุดเพิ่นพร้อมกัน เพราะเพิ่นยังบ่เป็นหมากเป็นหัว ของนี้คือเก่า ไว้เหมือนเดิม
มีตรงไหนมันตักขาเลย
อ๋อ กะละมังใหญ่
ทำอะไรน่ะ
มัน
กะละมังใหญ่
ขุดมัน ขุดมัน
มีอยู่บ่
มี นี่
ใหญ่อยู่บ่
กะละมังใหญ่อยู่โน่น
น้ำกระเบิด นี่กระปุก
ปุกใด ถังน้ำอ้อยน่ะบ่